คุณพ่อบดสวนเฮามีจักต้นทุเรียนเฮา <laughs>
เอ่อร้อย ร้อยห้าต้นแล้วครับ
โอ้
แต่ว่ามันบ่พร้อมกันคือเฮาปลูกทยอยปลูกปลูกแบบซัมมี่น่ะนะ
ค่ะ
ปลูกปีละสิบต้นยี่สิบต้นจังซั่นนะ
อ่า
อ่าเฮาปลูกซ้ำน่ะ
อันนี้ก็คือจักปีเนาะต้นนี้
ต้นนี้หกปีครับ
หกปีได้ผลผลิตแล้ว
แม่นครับเป็นเป็นปีที่สองแล้วเด้
อ่า
ครับ
ปีนี้ได้จักหน่วยเนาะ
ปีนี้ต้นนี้เหลืออยู่เจ็ดแปดหน่วย
อ๋ออันนี้ก็คือลูกหนึ่ง
มื้อนี้มีขายบ่ลุง
มีที่ให้ขึ้นตัดเอาเลยน่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขึ้นตัดครับ
ค่ะ
เพราะว่าจงไว้ให้หมู่เฮาเนี่ยละไผสิเอากันตัดเอาโลดแล้วจังไปสร้างสิ่ง
อันไหนละแก่
ต้นต้นนั่นครับ
ต้นนี้บ่ทันได้แก่
โอ้ย
ต้นนี้บ่แก่ครับต้น
สูงสูงหรือบ่สูง
เนี่ยต้นนี้มันคือหักลงมาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
มัน เบิ่งกล้องนี่มันมีคนมาปิดเอาครับ
ขโมย
แม่นมาวางเฮาขึ้นลงเฮาเฮาขึ้นเฮาขึ้นเมื่อนี่
เออ
โจรไปเก็บ
เดี๋ยวมันมีกล้องอยู่ในกล้องครับเห็นแล้ว
เห็นแล้วว่าไผเอา
เห็นแล้วครับฮู้แล้วครับ
ลักเฮาต้องลงทุนติดกล้องพู้นตัวซั่นนี่
คันบ่จังซั่นมันก็
บ่ซั่นก็จับโจรบ่ได้ครับ
บ่เหลือครับ จับโจรบ่ได้
หาหลักฐานไปไปเอาผิดเขาบ่ได้
เออ โอ้เอาแสดงว่าเขาบ่รู้เนาะว่ามีกล้อง
ถ้าจำ จับมือไผดมบ่ได้
บ่ฮู้
โจรบ่รู้ว่ามีกล้อง <laughs> อ่าอืม
บ่ฮู้ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะพ่อยิงโจรอยู่ตรงนั้น แต่ไม่โดน
ยิงยิงสองนัดเพราะว่ามันกลางคืน
เออ เออมันมาลอย
มันลอยกลางคืนครับ
มาลอยทุเรียนเฮาเลย
เอ่อประมาณบ่ประมาณทุ่มสองทุ่มยี่สิบมันมาเอา
อัน
นี่บ่ายสาม
เคยเฮ็ดบ่คะ
อืม
มันบ่สุกนี่ล่ะ ในในคลิปในไลน์น่ะของเมืองจีนน่ะ มันเอาไปทอด
ทอด
กินได้คือกันมันว่า
เออแต่ว่า
บ่ทันได้เคยลองเบิ่ง
นี่นี่นี่มาเบิ่งนะคะเบิ่งโจร
ตัวนี้มันแปดสิบ
เดี๋ยวตอนนี้คือคุยกับ
เคยบ่คะเคยทอดแล้วยัง
อ่า
ผู้กองอยู่
เคยเคยเคยเห็น
ค่ะ อันนี้ก็คือ
กิน บ่กิน
เอ่อโจรที่ที่เข้ามา
กิน
กินแซ่บคือสุกบ่
เดี๋ยวรีให้ดู
อ่า
ยุ่งสามตัว
นี่
เนี่ย
เอ่อมัน
มันก็เป็น
นี่ก็คือ
ก็แล้ว
มันๆ
จะ
มันก็แล้วแต่ว่ามันแก่ขนาด
กำลังขึ้นต้น
เออบ่
สดๆเลยครับวันนี้เลย
โอ้ขึ้นต้นเลย
เขาลำ
วันนี้เลย
เออวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลย
อันถามทุกคนเขาก็ไปเฮ็ดทุเรียนกวน
ตอน
ต้น ในไลน์นั่น
โอ้ ต้นนี้
โอ้แต่เรา
ใน
ต้นนี้
รู้แล้วว่าคือใคร
จีนซื้อทุเรียนไม่
รู้ครับ
อืมเสร็จแน่ทีนี้
สน ถ้าดิบก็ไปทอดเอา
เฮ้ยเกษตรกรนับวันอยู่ยากแล้วนะคะทุกวันนี้นี่ทำสวนผลไม้อินทรีย์อยู่ที่อำเภอน้ำยืนต้องติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าคนที่จะมาขโมยคือใครเนี่ยเนี่ยดูจะพามาดูกล้องวงจรปิดโอ้ถ้าไม่ติดกล้องก็ไม่มีหลักฐานในการเอาผิดและคนที่ขโมยนี่ก็ไม่ใช่ใครหรอกค่ะเป็นคนในหมู่บ้านของเรานี่เองนะคะที่สวนผลไม้อินทรีย์ของคุณพ่อหนูจรพุทธผาอำเภอน้ำยืนค่ะพื้นที่สิบเอ็ดไร่นะคะปลูกผลไม้ที่หลากหลาย